โอ้ เออเอออืม ออริกอะไร เมเตอร์ 1,000คืออะไร เอ๊ะ นี่ก็เป็นการมาเดินสวนสาธารณะครั้งแรกของผม ซึ่ง นี่น่าจะเป็นทางกลับบ้านที่ผมน่าจะต้องกลับในทุกๆวันนี้ และนี่คืออะไรเนี่ยถังขยะเปิดไม่ได้ บรรยากาศมันค่อนข้างเงียบเหงา วิ่งไม่ได้ด้วย มีไฟสลัวๆอยู่ตามทาง สองข้างป่านั้นช่างมืดมิด เอาตรงๆหน้าถนนแบบนี้นี่ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว ไฟกระพริบนิดหน่อยแต่อย่าไปสนใจมันมากเลย อันนี้เป็นโขดหิน ตรงนี้มีแสงไฟอ่อนๆด้วย นี่เป็นหมู่บ้าน อู้มีภูเขาด้วย ยังสวย โอ้ยจะเดินตก ตรงนี้เป็นอะไรอะ ดิม อ๋อ มีเรือด้วย ไปไม่ได้ แล้วก็ เรืออีกแล้ว อันนี้เป็น ที่นั่งนั่งได้นะครับผม นี่อะไรอะ ยินดีต้อนรับสู่ อัลเลเก จริงดินี่ชื่อนี้จริงดิ อัลเลเกซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นว่าออนไลน์ เป็นเมืองเล็กๆในเวนิส มีประชากรประมาณ 1,087 คน ตั้งอยู่ท่ามกลาง ยอดเขาโดโลไมต์อันสวยงามตระการตา จุดเด่นที่สุดคือทะเลสาบอันงดงาม ซึ่งก่อตัวขึ้นในปีคศ 1771 หลังจากเกิดเหตุ ดินถล่มแยกตัว ออกจากภูเขา พิส คืออะไรวะเนี่ย ยอดเขาเตี้ยๆ อ๋อ ชื่อยอดเขาเหรอ บนฝั่งขวาของแม่น้ำ คอลเดโว เศษซากจำนวนมากได้ฝังกลบหมู่บ้าน3แห่ง ส่งผลให้ภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล แม้จะมีต้นกำเนิดอันน่าเศร้า แต่ปัจจุบันทะเลสาบแห่งนี้กลับกลายเป็นหัวใจสำคัญของ การท่องเที่ยวในท้องถิ่น น้ำใสดุจคริสตัล สะท้อนกำแพงสูงตระหง่าของภูเขา คิเวตา ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกตั้งแต่นักเล่นสกีไปจนถึงนักเล่นไม่ใช่ดินักเดินป่าที่แสวงหาทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ซึ่งภาพวิวก็จะเห็นได้ตามนี้เลย แล้วก็น่าจะมาเดินเที่ยวอยู่ตรงข้างๆนี่แหละ และโม้ไว้ตั้งแต่ต้นเกมซะดีๆว่าเรามาเดินเที่ยว เอ้ยว่าเรามาเดินกลับจากทำงาน เฮ้ยมีเป็ดด้วย กับ แต่ว่า <coughs> แสดงว่าเกมนี้เป็นเกมแนวแบบว่ายังไงอะเที่ยวชมบรรยากาศ เมื่อกี้เป็ด เล่นน้ำใช่ไหม ใช่แหละ ก็ถามว่าเป็นบรรยากาศที่ถ้าผมดูทรงแล้วนะ มันจะออกแบบเย็นๆหน่อย ชื้นๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ลมจากแม่น้ำเนี่ย เอาตอนกลางคืนก็ไม่น่ามาเดินหรอก มัน เป็นอะไรที่น่ากลัวหลอนๆนิดนึง ใช่ ถ้าใจดีก็มาเดินกับเพื่อนไม่ก็มีไฟฉายนิดนึง ไฟฉายส่องกบอะไรเงี้ย เสียงอะไรวะ มีไฟฉายส่องกบอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็เคยขับรถ ผ่านแนวถนนคล้ายๆแบบนี้แหละ ซึ่งเป็นถนนแบบ มืดมืด แค่กวางเดินผ่าน <laughs> เดี๋ยว ตรงนั้นมันป่าไม่ใช่เหรอ ไอ้ไม่ดีมันน้ำไม่ใช่เหรอ ทำไมมีกวางวิ่งผ่านวะ ไอ้ตรงนี้มีม้านั่งด้วยอ่ะ เอาตรงๆนะที่นี่เขาสร้างไฟมันสลัวสลัวเกินไปอ่ะ น่าจะทำให้แบบ สว่างกว่านี้นิดนึง จะได้ดูน่าท่องเที่ยวหน่อย มีอีกแล้ว อาเรเกเป็นสถานที่พักผ่อนที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่แสวงหาธรรมชาติกีฬาและสันทนาการ เมืองนี้มีกิจกรรมมากมายให้เลือกสรรทั้งกิจกรรมวิ่งลิสกีที่ทันสมัย และความบันเทิงสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ ในช่วงฤดูร้อนทะเลสาบแห่งนี้จะเป็นสถานที่ที่ผู้คนพายเรือและเรือถีบของชาวประมง สร้างบรรยากาศที่น่าหลงใหล ในช่วงเดือนที่อากาศอบอุ่นตลาดริมทะเลสาบจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทุกสัปดาห์ โดยนำเสนอผลิตภัณฑ์และงาน หัตถกรรมท้องถิ่น ตามตัวผมก็ บรรยากาศก็ดูดีเหมือนกันนะ เป็นภูเขาเย็นๆ อุ้ยไม่เย็นกว่าที่ผมคิดไว้แฮะ เป็นหิมะเลยอ่ะ แล้วนี่ก็เป็น เนี่ย มันควรจะมาเที่ยวประมาณนี้ ตอนแบบเย็นๆ เที่ยงๆอะไรเงี้ย มันจะได้อากาศดี แต่กลางคืนแล้วถ้าไปตรงนี้ก็ดีแหละ แต่ถ้ามาเดินแบบที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันหลอน <laughs> ดีนะเนี่ยที่เขามีถังขยะอยู่ตลอดทาง นี่อากาศดีจังวะ ตอนแรกก็นึกว่าเกมแบบแนวผี ก็มีเสียงจิ้งหรีดอะโคตรน่ารำคาญเลย ตอนเวลาที่ผมแบบว่าอาศัยอยู่ที่บ้าน เกิด ผมแบบจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรอย่างงี้แหละ ร้องดังอยู่ตามหลังบ้าน ตามข้างบ้านอะไรเงี้ย โคตรน่ารำคาญเลย มีเสียงกบเขียดด้วยนะ แต่อย่าไปหามันเลย หายังไงก็หาไม่เจอหรอก อะไรเนี่ย สนามเด็กเล่นเหรอ ว้าว มีชิงช้าที่กำลังแบบว่าแกว่งอยู่ด้วย สงสัยว่ามันคงเป็น แรงเขาเรียกว่าอะไร แรงถีบจากคนที่แล้วที่มันเล่นแหละมั้ง ถ้าผมเดานะ หาไปใช่ไหมเจอคนไม่ใช่ <laughs> พูดไปเล่นนะ ไหนมีอีกเหรอ เดี๋ยวฝั่งซ้ายก่อน สู่ความสมดุลที่ยั่งยืน เป็นเรื่องน่าเสียดายที่จะต้องยอมรับว่า แอเรเก เป็นหมู่บ้านโดยรอบ ได้กลายเป็นจุดปลายทาง หลักของนักท่องเที่ยว แม้ว่าพวกเขาจะมีทรัพยากรเพียงพอที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองก็ตาม ประเพณีท้องถิ่นเช่น งานไม้ งานเหล็กดัด และ การทำอาหารแทบจะสูญหายไป ส่งผลให้วัฒนธรรมพื้นที่นั้นเสื่อมโทรมลง แม้ว่าการท่องเที่ยวจะนำมาซึ่งความมั่นคง แต่ยังช่วยสร้างเอกลักษณ์ดั้งเดิม ของเมืองขึ้นมาใหม่ด้วย การหาสมดุลระหว่างการพัฒนาการท่องเที่ยว การอนุรักษ์ประเพณีและสิ่งแวดล้อม ถือเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เกิดอนาคตที่ยั่งยืนและเจริญรุ่งเรือง อ่าฮะ แล้ว อันนี้แหละที่ดูแปลกๆ ความลึกลับของอัลเลเก ทะเลสาบแห่งเงา การหายตัวไปอันน่าสะพรึง กลัวของอัลเลเก แม้จะมีเสน่ห์ เหนือกาลเวลา แต่อัลเลเก ก็กลับกลายเป็นที่เสื่อมเสียชื่อเสียงระหว่างทศวรรษ 1930 และ 1940 และอีกครั้งในช่วงทศวรรษปี 1980 เนื่องจากการหายตัวไปอย่างลึกลับหลายครั้ง แม้ว่าสถานการณ์ที่แน่ชัดยังไม่ชัดเจน แต่เชื่อกันว่า เหตุการณ์เหล่านี้ เกิดใกล้กับทะเลสาบอัลเลเก ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี <laughs> เนื่องจากพบ ร่องรอยสุดท้ายของเหยื่อในบริเวณใกล้เคียง บุคคลที่สูญหายมี ทั้งผู้ชายผู้หญิง เยาวชนและผู้ใหญ่ โดยทั้งหมดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นวัฏจักร ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เหตุการณ์เหล่านี้ปัจจุบันเรียกรวมกันว่า เดอะอะไรวะ โอ้มีเหรอ เรียกรวมกันว่า ของขวัญ แห่งอาเรเก เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือมากมายที่พยายามไขความลึกลับของสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่สามารถไขปริศนาได้ แม้แต่วงการภาพยนตร์ก็หันมาให้ความสนใจกับเหตุการณ์เหล่านี้ โดยนำเรื่องราวสุดสะพรึงของอาเรเกมาสู่จอภาพยนตร์ ทะเลสาบแห่งนี้มักจะถูกพรรณนาว่าเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับดำมืดที่ไม่เคยเปิดเผย รัศมีแห่งความน่ากลัวที่ยังคงปกคลุม เหนืออาเรเกยังคงกระตุ้นเสน่ห์อันลึกลับของเกาะ ดึงดูด ผู้ที่หลงใหลในสิ่งที่ไม่รู้จัก ให้มาที่ผืนน้ำแห่งนี้ ซึ่งก็คงไม่ใช่เราหรอกมั้งที่มาตามหาความลึกลับ มันนิ่งไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าผมคิดว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะมีสิ่งที่จะพึงกลัว อาจจะแบบจู่ๆก็โดนลากลงไปในน้ำอะไรอย่างนี้ ผมล้อเล่นนะ ไม่มีหรอก ผมก็นึกว่าเป็นแนวประมาณว่า เดินทางไปแล้ว เจอกับใครว่าอะไรนะ จับผิดไงจับผิดสองข้างทางอะไรอย่างนี้ มันดูเป็นแนวนั้นอะแต่ถ้าไม่ใช่ก็น่าเสียดายมากเลย อะไรอะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเหรอ พี่ครับ นี่ นักท่องเที่ยวมันบอกครับ ผมถึงทางตันแล้วเหรอ ข้างในมันมืดเกินไปหรือเปล่าพี่ แล้วไงต่อ กิ่งไม้หัก แล้วเดินตามพี่เข้าไปเหรอ เชี่ยแม่งได้ด้วย โอ้มีระบบเปิดไฟกูด้วยว้าวเยี่ยมไปเลย บรรยากาศอย่างนี้นี่ช่างน่าสนใจจริงๆโดยเมื่อพี่เขานำทางเราไปแล้วเราก็ควรจะตามพี่เขาไปเนาะเพราะพี่เขาแบบว่าเอ้ยไอ้หนู เอาทางนี้มันทางตันนะมาทางนี้สินี่ไปเป็นทางลัดนะส่วนไอ้หนูแกมีไฟฉายทำไมไม่แกไม่ใช้ตั้งแต่แรกพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่การที่เกมนั้นมันยาวขนาดนี้แสดงว่าน่าจะมีสิ่งที่ ซึ่งบรรยากาศมืดขนาดนี้ไฟฉายมึงแค่นี้มึงกระจอกมากเลยนะจะบอกให้ อะไรไฟกระพริบโอ้ กระเป๋า พี่ชายทิ้งของไว้เหรอ มีก็สอนไกด์ด้วย อะไรอะ คอริเอเล่เรลชิเวตา เบลลูโน14 กุมภาพันธ์ 1981 ครอบครัวของเหยื่อ ที่ต้องการความจริง อาเรเกและความลึกลับการหายตัวไป เป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้วที่ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งของอาเรเกต้องเผชิญหน้ากับการหายตัวไปอย่างลึกลับหลายครั้ง โดยมีผู้คน 5 คนรวมถึงหญิงสาว 3 คนและผู้ใหญ่อีก 2 คนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย คดีนี้ก่อให้เกิดความกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ หวนนึกถึงเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันในช่วงปี 1930 และ 1940 อีกครั้งในเวลานั้น ยังมีการหายตัวไปหลายครั้งซึ่งส่งผลให้ ผู้คนอย่างน้อย 7 คนที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายการสืบสวนถูกยกเลิกอย่างรวดเร็ว เนื่องจากขาดหลักฐาน พยานบางคนพูดถึงการมีอยู่ของบุคคลอะไร ของใครสักคน แต่ไม่บอกว่าใคร ทุกวันนี้ประวัติศาสตร์ดูเหมือนจะซ้ำรอยอีกครั้งหน่วยงานท้องถิ่นได้เพิ่มความพยายามในการค้นหาแต่กลับไม่พบเบาะแสที่ชัดเจนกว่า 40 ปี ผ่านไปแต่ร่องรอยการหายตัวไปในอดีตยังคงฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของชุมชนเรา เอลเดอร์โทนี่ นายกเทศมนตรีเมืองอาเรเกได้กล่าวไว้ ครอบครัวของเหยื่อปฏิเสธที่จะยืนนิ่งเฉย ด้วยความมุ่งมั่นที่ชวนให้นึกถึง หลายทศวรรษที่ผ่านมา พวกเขายืนกรานให้มีการยุติคดีนี้ ทางการได้ให้คำมั่นว่าจะเฝ้าระวังต่อไป แต่ความกังวลก็เพิ่มขึ้น บ่งชี้ว่าเมืองนี้อาจกำลังเผชิญหน้ากับการหายตัวไปอย่างลึกลับระลอกใหม่ คดีที่เพิ่งเปิดขึ้นใหม่นี้ ยังคงเป็นประเด็นสำคัญสำหรับตำรวจท้องถิ่น แต่คำตอบยังดูเหมือนจะอีกไกลเกินเอื้อม ในแต่ละวันผ่านไปโดยไม่มีคำตอบ ความลึกลับของอาเรเกะก็ยังลึกล้ำมากขึ้น ก่อให้เกิดความสงสัย และก่อให้เกิดทฤษฎีที่คลุมเครือ What about me? What about me? โอเค งั้นใช่ไหม พี่เขาทิ้งกระเป๋าไว้ก็จริงแต่ พี่เขาก็ทิ้งโน้ตไว้ให้เราอ่าน แล้วก็เก็บกระเป๋านั้นไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ด้วยการที่ว่าเรานั้นมาที่นี่แล้วเราจะสืบคดีนี้เอง แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าการหายตัวไปนั้นหายไปได้อย่างไร มีกระท่อมกลางป่าด้วยเหรอ ก็เปิดประตู ไม่มีใครอยู่ จะไปไหน อ้อมบ้านเหรอ ผมไม่รู้อ่ะ เกมมันต้องการอะไรอ่ะ ทางตัน บนเดินผิดทางเปล่าวะ อ๋อเดินผิดทางเมื่อกี้มันเป็นบ้านเนาะ <laughs> ไอ้แล้วก็เหวอเลย แล้วอย่าไปกลัวเลย จริงๆไอ้ความเงียบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากๆเลยนะจะบอกให้ ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอก ถ้าเกิดว่าเอาผมไปขังไว้ในห้องเงียบๆแบบว่า ห้องเก็บเสียงสนิทสนิทอะไรอย่างงี้ก็น่ากลัวจัดเลย มันแบบเห็นเขาบอกว่ามันจะหลอนประสาทด้วยมั้ง ใช่ แหมชี้มาอย่างนี้ผมก็ต้องอ่านสิครับ 6 เมษายน 2568 จริงๆก็ 2025 แหละ ยังมีโอกาสในการขาย ฮะ <laughs> ไม่ดีไม่ต้องไม่ว่า มันยังมีโอกาส จากการสืบสวนการหายตัวไปเมื่อเร็วๆนี้ ผมได้ค้นพบเอกสารและคำให้การที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์เหล่านี้ กับคดีที่คล้ายกันในช่วง 1930 และ 1980 บุคคลที่สาบสูญหายไปดูเหมือนว่าจะหายสาบสูญไปอย่างในโอกาส ยังไม่มีศพใดโผล่ขึ้นมาอีกเลย และไม่เคยพบร่องรอยใดๆ กระซิบกระซาบในท้องถิ่นเล่าถึงการผูกพันกับทะเลสาบในสมัยโบราณ การเสียสละแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ยังคงนิ่งเงียบ อันนี้คือเขาขีดทิ้งนะ อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย อีเรียล อาร์ชาวประมงท้องถิ่นให้การสัมภาษณ์ในปี 1932 อ้างว่าเขาเห็น ร่างไร้ใบหน้าโผล่ขึ้นมาจากน้ำเพียงไม่กี่นาที ก่อนที่คลื่นที่อธิบายไม่ได้จะพัดเรือของเขาพลิกคว่ำ ใช่ไอ้ผู้ชายที่มันเดินล่อเรามาตรงนี้เปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่หรอกมั้งแต่นั้นมันมืดๆบางทีเขาอาจจะมีหน้าก็ได้ เรือ บันทึกเก่าแก่ท้องถิ่นเล่าว่าแม่ของบี ปาเดลินชายหนุ่มที่หายตัวไปในปีพ.ศ. 2523 สาบานว่าได้ยินเสียงเคาะประตู3วัน หลังจากที่เขาหายตัวไป เมื่อเธอเปิดประตูออกมาเธอพบแต่เพียงรอยเท้าเปียกๆบนพื้น สมมติฐานนะ ทะเลสาบอาจจะซ่อนอันตรายทางธรณีวิทยาไว้ เช่นการไหลย้อนกลับอย่างฉับพลัน หรือกระแสน้ำวนแต่ธรรมชาติจะเลือกเหยื่ออย่างพิถีพิถันจริงหรือ และทำไมจึงต้องไม่มีศพใดโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำเลยล่ะ บุคคลที่หายสาบสูญไปอาจพยายามหลบหนีจากเมืองที่โดดเดี่ยวอ้างว้างและเต็มไปด้วยความกดดันทางจิตใจอย่างสิ้นหวังหรือไม่ น่าสงสารเนี่ย บันทึกของตำบล บางแห่งกล่าวถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นใกล้กับทะเลสาบในศตวรรษที่ผ่านมา กล่าวถึงศพที่ไม่เคย ตืด ลัทธิบูชา มากกว่าตืดในน้ำ อาจจะมีตืดล่าสุดการหายตัวไป โอ้แล้วไปต่อ ยังไปต่ออีกเหรอ เส้นทางยังอีกยาวไกลนี่เราต้องไปไกลแค่ไหนกันนะ ฉันละเกียดสถานที่ที่มันมืดตึ๊บอย่างนี้จริงๆเลย มองได้แค่พื้นที่มันมีเขาเรียกอะไรนะ มีทางเดินใช่ เคยมีคนบอกว่าผมพูดเร็วเกินไปอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบบพูดให้มันช้าๆลงกว่านี้สักหน่อยละกันเนาะ เพื่อที่จะได้ เดี๋ยวนะ กูวนเหรอไม่มั้ง เอา ไปต่อได้ เรื่องเมื่อกี้ทางอ้อมหรือเปล่า ไม่รู้ ใครพาผมไปไหนเนี่ย Holy shit นี่มันมืดมากเลยนะ โอ้ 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 shit โห เหนือความคาดหมายสุดๆอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฮะ โอ้ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> นี่มันเกินความคาดหมายสุดๆอะไรวะเนี่ย เกม โอ้โห เอา ไฟกลับมาแล้ว เออ เอาเชี่ยไม่เอากูไปด้วยกูยังไม่ตายใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้แม่ง ดูไปจอสันซะด้วยอ๋อแสงสว่าง เฮ้ แสงอะไรน่ะ โห โอ้ โอ้โห แม่งโคตร พีค <laughs> เหนือความคาดหมายสุดๆเดี๋ยวนะ พี่ครับผม จะพาผมไปไหนเนี่ย The Lakeside Walk แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม ใน itch.io นะครับผมซึ่งผมไปหาดูมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นเกมแนวผีพอเห็นบรรยากาศรอบข้างมันดูลึกลับมืดมนแล้วก็เห็นไหมชิงช้านั่นน่ะมันยังแกว่งอยู่เลยอ่ะ ก็เอาเป็นว่ายังไงบ้างสำหรับวันนี้ สนุกหรือเปล่า สำหรับผมก็แอบหลอนไม่สิหลอนนั่นแหละ ผมพยายามหาเกมแนวผีๆซึ่งเกมนี้ไม่ใช่ผีแต่ว่าผมชอบมากตอนจบโคตรเท่ ถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมจุ๊บ